สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสริร์เสริร์เสริร์นะครับก็อยากจะมาทำรีวิวสั้นๆนะครับแนะนำวิธีการใช้งานกล้องนะครับของเจ้าตัว Galaxy Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็เลยเชื่อว่าทุกคนเนี่ย คนที่กำลังสนใจที่จะซื้อเจ้ารุ่นนี้อยู่เนี่ยเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าปกติเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาที่เราซื้อมือถือเนี่ยนะครับก็สิ่งที่เราดูแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวกล้องนะครับสเปคกล้องเป็นยังไงบ้างพี่ตัวนี้เนี่ยใช้งานดีขนาดไหนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมา ทำรีวิวนะครับเป็นวิธีการใช้งานดีกว่านะครับของทุกโหมดเลยนะครับของเจ้าตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในโหมดของถ่ายรูปนะครับเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยที่ชอบโหมดออโต้นะครับตัวนี้เนี่ยขับสีขับภาพออกมาได้อย่างสวยงามมากๆแล้วก็มีทั้ง เอ ไอ ด้วยแล้วก็วิธีการเปิดหรือว่าปิด เอ ไอ เนี่ยนะครับก็ง่ายแสนง่ายนะครับก็คือมันอยู่ที่ มุม ขวาบนนะครับก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆพลุนะครับเรากดไปตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปิดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากดอีกทีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปิดนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยในการที่ขับภาพเวลาที่เราถ่ายรูป อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างถ่ายต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็จะขับสีเขียวให้มันเด่นขึ้นนะครับแล้วก็ที่โดดเด่นนะครับของเจ้าตัว Galaxy Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยก็คือเจ้าตัวเลนส์ซูม Periscope นะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปเลยนะครับส่วนเจ้าตัวเลนส์ซูมเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันจะอยู่เหนือเจ้าตัวคำว่ารูปถ่ายนะครับแล้วก็จะมีสามเลนส์ให้เราเลือกเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เลนส์กลางนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะปรับไปที่เลนส์ Ultra Wide เนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะครับก็เราก็กดเข้าไปเลยมันก็จะเป็น Ultra Wide แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็มุมกว้างสะใจมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะปรับกลับไปนะครับเป็นเลนส์ธรรมดาเนี่ยเราก็กดตรงกลางได้และเมื่อเราอยากจะซูม Periscope ห้า เอ็กซ์ นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับก็คืออยู่ด้านทางด้านบนนะครับกดปุ๊บ ไปที่ ห้า เอ็กซ์ แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยความละเอียดเนี่ยแทบจะไม่ ลดเลยนะครับคุณภาพของภาพเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างเต็มๆเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะซูมเนี่ยเราก็สามารถซูมนะครับโดยที่ใช้นิ้วซูมเข้าไปก็ได้นะครับอันนี้ผมจะซูมเข้าไปใน ที่ของต้นไม้แล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยซูม ห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับสังเกตดูว่าถามว่าใช้งานได้ไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพูดกันตรงๆเลยนะผมคิดว่าในระยะ ประมาณ ยี่สิบ เอ็กซ์ เนี่ย ยังใช้งานกำลังสวยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบชัวร์ๆเนี่ยก็สัก สิบ เอ็กซ์ เนี่ยกำลังดีนะครับ ห้า เอ็กซ์ นี่มันชัดเจนมันแบบชัดมากอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็โอเคเรากลับมาที่เจ้าตัวโหมดปกติก่อนนะครับแล้วเราก็ทีนี้เนี่ย ต่อมาเนี่ยเราจะมาดูที่เจ้าตัวในโหมด Setting บ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยก็ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นขนาดของภาพ เราสามารถเลือกสัดส่วนของภาพได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะถ่าย หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับ เราก็เราต้องไปเลือก manual ตัวเองนะครับ ไปเลือกที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซลเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถามว่าได้ใช้งาน ไหมเนี่ยหลักๆเนี่ยผมก็จะอยู่กับเจ้าตัว สี่ต่อสาม ตรงนี้นะครับที่ถ่ายหลักๆมากสุดนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยที่จะไปเนี่ยนะครับก็เราก็จะไปดูเจ้าตัวโหมด timer แล้วกันนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราจะตั้งเวลานะครับ เราก็สามารถตั้งได้ มีให้เลือกเนี่ยสิบ วิ ห้า วิ สอง วินะครับ ตรงนี้แล้วก็เราก็สามารถเปิดแฟลชปิดแฟลชได้ หรือว่าจะตั้งให้มันเป็นแฟลช auto ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของการ ปรับสีนะครับให้ Bixby เนี่ยเป็นคนคำนวณในการถ่ายรูปให้เรานะครับ แล้วเราก็สามารถกด ปุ่ม นะครับเจ้าตัวชัตเตอร์เนี่ยเพื่อจะถ่ายต่อเนื่องก็ได้นะครับ ตรงนี้ส่วนวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะออก ไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยที่อยากจะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับหลายคนเลยผมคิดว่านะก็คือเจ้าโหมด Single Take นะครับโหมด Single Take เนี่ยผมชอบมากเพราะว่าคือ Samsung เองเนี่ยเขาไม่ทิ้งเจ้ารุ่นเก่าๆเลยนะครับ ก็ มีอัพอัพโหลดอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะมีเจ้าตัว Single Take มาเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่เราสามารถถ้าเกิดว่าดูทางด้านขวาบนนะครับ เราสามารถเลือก วินาทีนะครับในการที่จะถ่าย Single Take ได้มีตั้งแต่ ห้า วินาทีนะครับจนถึง สิบห้า วินาที แต่ว่า preset ของมันเองเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับ ฉะนั้นคือผมเองก็ชอบ สิบ วินาทีมากกว่านะครับ แล้วเวลาจะถ่ายนี่ก็แค่กดแล้วก็ นับนับในใจก็ได้นะครับ หรือว่า มันก็จะเป็นคนถ้าเกิดว่าถึงครบ สิบ วิแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคนตัดภาพไปเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ เดี๋ยวนี้คนที่ใช้ Samsung นี่ค่อนข้างที่จะชอบเจ้าโหมด Single Take นะครับต่อมาเนี่ยเป็นโหมดเจ้าวิดีโอดีกว่านะครับวิดีโอตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นกล้องมือถือตัวหนึ่งที่ถ่ายวิดีโอออกมาได้สวยมากนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายเจ้าตัว มาดูความชัดในการที่เราถ่ายก่อนดีนะครับ เราสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าก่อนนะครับ กล้องหน้าตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้สูงสุดเนี่ยถึง หกสิบ เฟรม per second นะครับใน ขนาด โฟร์ เค นะครับ ซึ่งใหญ่โคตรๆใหญ่มากๆนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยนะครับเราสามารถถ่ายเนี่ย แปด เค นะครับ ยี่สิบสี่ เฟรม per second นะครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามี สามสิบ เฟรมได้เนี่ยก็จะดี แต่ว่าไฟล์มันก็จะใหญ่มากๆนะครับ ส่วนปกติเนี่ยก็ถ่ายได้ถึง สี่ เค หกสิบ เฟรม per second อยู่แล้ว แต่ว่าผมเองเนี่ยชอบถ่ายแค่ สามสิบ เฟรมพอนะครับ เพราะว่าไฟล์มันจะได้ไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ส่วนโหมด Pro เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วน การกันสั่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดกันสั่นปุ๊บเนี่ยคือภาพเนี่ยมันก็จะ crop ลงมาหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่ากันสั่นของ Samsung ทำได้ดีไหมผมว่าเป็นมือ เป็นค่ายหนึ่งที่ทำกันสั่นได้ดี สุดๆเลยนะครับ ติด top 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 สามเลยดีกว่านะครับ ในใจของผมเอง อันนี้คือเป็นส่วนตัวของผมเองนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเลือกโหมดเป็นโหมดสั่นได้นะครับ เป็น Super Steady Mode แต่ว่าเจ้าตัวโหมด Super Steady เนี่ยก็ถ่ายได้สูงสุดเนี่ย ได้แค่ Full เอช ดี เท่านั้นเองนะครับ ไม่สามารถปรับอะไรได้อีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้านิดนึงครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยคือเพราะว่าในมือถือราคาขนาดนี้เนี่ยอยากจะ ให้ใส่ ฟีเจอร์มาเด่นกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งก็จะดีมากนะครับ แล้วก็ ก็เหมือนเดิมตัวนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถปรับไปที่เลนใช้เลนส์ periscope นะครับถ่ายก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น ultra wide ถ่ายก็ได้นะครับ ในโหมดวิดีโอนะครับ ตรงนี้เนี่ย แต่ว่าเจ้าโหมดวิดีโอเนี่ย เราสามารถซูมเข้าไปนี่ได้สูงสุดได้แค่ ยี่สิบเอ็กซ์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า ยี่สิบเอ็กซ์ เนี่ยก็ถ้าดูจาก รูปตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ถามผมเองเนี่ย ติดอยู่ที่ประมาณ ห้าเอ็กซ์ สิบเอ็กซ์ เนี่ยมันกำลังสวยนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยไปที่โหมดอื่นๆเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเนี่ย จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ ก็คือไปที่โหมด Pro นะครับ ตัวโหมด Pro ตัวนี้เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยมันดีมากๆ เพราะว่าเราสามารถปรับนะครับเจ้าตัวโฟกัสได้นะครับ คนที่ชอบสไตล์ถ่ายหนัง หรือว่าชอบแบบโฟกัสในที่แปลกๆ แล้วก็มี focus peaking ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเขาทำออกมาได้แจ่มมากๆนะครับ คือเหมือนกับกล้อง manual นะครับ กล้องโปรที่เขาใช้กันเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ และก็ยังมี ไอ เอส โอ เราสามารถปรับ ไอ เอส โอ ได้นะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบ นะครับ ไปจนถึง สามพันสองร้อย นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ให้มันเป็น auto ไปนะครับ แล้วก็ ค่าชดเชยแสงตรงนี้ก็ไม่ต้องอธิบายมากเป็นหนึ่ง stop นะครับ ลบหนึ่ง stop อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนที่ชอบเล่นกล้องเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ได้ภาพอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องพึ่งเจ้าโหมด auto อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยที่เราจะไปกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าโหมด เป็นพาโนรามาแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็สามารถลากนะครับ ลากไปได้เลย ก็จะได้ภาพพาโนรามาที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะไปโหมดตรงโหมดถ่ายอาหารนี่จริงๆก็ไม่ค่อยจำเป็นมาก เพราะว่าคือสำหรับคนที่คือมันมันเป็นโหมดที่รู้อยู่แล้วว่าเวลาถ่ายอาหารเนี่ยมันจะขับสีที่สดออกมามากๆขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วน โหมดต่อมาเป็นโหมดกลางคืน โหมดกลางคืนก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็แต่ว่าถ้าถามผมเองเนี่ยโหมดกลางคืนเนี่ยเอามาถ่ายกลางวันได้ไหมเอามาถ่ายได้ แต่ว่าผมคิดว่ารายละเอียดเนี่ยมันจะหายไปนะครับ ตรงนี้เลยไม่ค่อยที่จะสนับสนุนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาที่เจ้าตัว Live Focus นะครับ ก็คือเป็นพวกหน้าชัดหลังเบลอนะครับเนี่ยเริ่มเบลอละ ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้การตัดคงตัดขอบเนี่ยทำได้ดีนะครับสำหรับคนที่ชอบถ่าย Portrait แต่ว่า ที่ผมอยากจะตินิดนึงคือเจ้าวิดีโอ Live Focus เนี่ยตรงนี้เนี่ยคือความละเอียดสูงสุดเนี่ยยังถ่ายได้แค่ Full เอช ดี เท่านั้นเอง ตรงนี้เนี่ยเป็นที่น่าเสียดายเพราะว่าคือ Live Focus ของเขาเนี่ยได้ดีมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าความชัดไปถึง โฟร์ เค ได้เนี่ยก็จะดีกว่านี้นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวก slow motion แล้วก็ super slow motion นะครับ แล้วก็ส่วน Pro Video นี้ก็สำหรับคนที่ชอบเนี่ยครับนี่ ตั้งสงตั้งแสงตั้งค่าแสง ไอ เอส โอ นะครับ ตรงนี้ก็เอาไปลองเล่นกันได้ และอย่างที่ผมบอกเนี่ยเจ้าตัวไมค์นี่เราก็สามารถปรับไมค์ได้ด้วยนะครับ คนที่ชอบเล่นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย โหมด auto เขาเนี่ยก็ทำได้ดีมากอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นคือถ้าเกิดว่ารีบถ่ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องมานั่งใช้โหมด Pro ก็ได้นะครับ ส่วนเจ้าตัว Hyperlapse เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปที่ทางด้านซ้ายบนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีขนาดช่วงเวลาให้เราเลือกนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้จริงๆเนี่ยจะไปที่ หกสิบสี่เอ็กซ์ ตลอด เพราะว่าอยากจะถ่ายเวลาพวกแบบพระพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่สำหรับคนที่รีบยกขึ้นมาถ่ายเลยเนี่ยก็ใช้โหมด A ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Hyperlapse ตอนกลางคืนนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดจะปิดได้ปกติ แล้วก็มี กันสั่นด้วยนะครับ เวลาที่สมมุติเราถือเดินอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็จะ crop เข้ามาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยก็ กลับไป Hyperlapse นิดนึง Hyperlapse เนี่ยนะครับ ก็อันนี้นึงก็เป็นที่เสียดายนิดนึงคือมันถ่ายได้แค่ Full เอช ดี เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็อยากให้ปรับปรุงมีอัปเดตเฟิร์มวงเฟิร์มแวร์ขึ้นมาหน่อยก็จะดีนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบ นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe นะครับ ทุกคนมีความเห็นกันว่ายังไงบ้างกับโหมดวิดีโอทุกอันเลยนะครับ ผมก็พยายามที่จะทำ ออกมาให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ วันนี้สรรเสริญจะสรรเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมช่วงนี้ก็ยังต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ Peace.